สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูคุณปู่ซามูไรร้อยเปอร์เซ็นต์ kobelco SK ศูนย์สี่ห้าครับ หรือว่าเจ้ามาร์คทรู arm พิเศษนะน้อง arm พิเศษ เครื่องเดิมปั๊มเดิมตัวเดินเดิม หรือว่ารถใช้งาน ใช้งานได้ครับทุกวันไม่มีปัญหายังโสดน้องอยากปล่อย ลอกนาบางๆครับ สี่ บี ดี หนึ่ง เค สาม วี หกสาม ตัวเดินไฮแดด สังเกตว่า boom arm นี่พอๆร้อยสี่นะ เพราะว่า arm พิเศษ เปิดอยู่สี่สิบห้าหมื่นพี่น้องสี่สิบห้าหมื่นนะ สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ปากบอนี่ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบสบายสบายครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะ สี่สิบห้าหมื่นส่งถึงบ้านเลย นี่ถือว่ารถขุดที่ จัดว่าแข็งครับสำหรับ kobelco รุ่นนี้ kobelco SK ศูนย์สี่ห้า รู้จักกันดีครับพี่น้อง แต่นี้แต่ก่อนเป็นสีเหลืองมะปรางทำเป็นสีมิ้นนะหรือว่าสีฟ้า ยังรออยู่ครับคุณปู่ยังรอ ใบแท็กเจ็ดสิบครับ roller หกตัว carrier หนึ่งตัว โซ่ไม้ข้างหนึ่ง ไม้กิ๊กเลย อีกข้างหนึ่งก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังใช้งานได้อีกนานยาวนาน สวดทรงองค์เอวดูหล่อทีเดียวครับคุณปู่ซามูไร กำเนิดเกิดที่แดนปลาดิบนะครับหรือว่าแดนอาทิตย์อุทัย หรือว่าแดนซามูไรนะครับ เอา ซีรีส์ห้าร้อยครับตั้งรับนี่อูสงวนศักดิ์จัดให้นะ วันนี้ ยี่สิบสี่อ่ะยี่สิบสี่อากาศ หนาวนะครับอากาศเย็นที่บุรีรัมย์รถอยู่บุรีรัมย์นะพี่น้อง ท่านใดชื่นชอบนะครับสอบถามได้ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง พร้อมลุยครับพร้อมลุย ลอกนาบางๆครับอาจจะค่อยๆต้อง ต้องค่อยๆงัด ค่อยๆงัดมา เออ วงกีมีดังบ้างก็ธรรมดา เดี๋ยวดูหลายๆมุมก่อน โอ้ Boom arm สวยมากครับ ไม่มีปะ นี่ครับ ไวเทคยังใช้ได้ครับยังหนาอยู่ อ่ะปิดตัวให้ดูหน่อย อ่ะ โซ่ยังได้น้องยังเต็มอยู่ เฟรมก็สวยอยู่ครับ อ่ะ ครับ นี่หมุนให้ดูเลย เครื่องเดิมปั๊มเดิม โซ่ใหม่ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวรอดำมาครับ ดำวิ่งแค่สามคัน สี่สิบห้าหมื่นพี่น้องจัดไป นี่เดี๋ยวไปดูปั๊มหน่อยนะ ไปดูข้างในหน่อยเนาะ แกคุยโทรศัพท์อยู่ คุยเรื่องงานครับ เจ้าของขับเอง อ่ะ เดี๋ยว ดับเครื่องแล้วจะไปกินข้าวนะครับพักเที่ยงเดี๋ยวไปดู พาดู ข้างในหน่อย อ่ะ โอ้ โอ้เบาะไบรท์เลยพี่น้องเนี่ย โอเคนะ ยังรอครับยังรอนะคุณปู่ยังรออยู่ อ่ะ เดี๋ยวพามาดู ดูชุด ดูเครื่องหน่อย อ่านี่ครับชุดโปะสวิงโอ้ใหญ่ครับนะ อ่าคาวาซากิและชุดเพ สวยอยู่ครับนะ โอ้เครื่องนี่ ดูเครื่องหน่อยโอ้ เจาะระบายดีครับนี่ เจาะระบบระบายความร้อนได้ดีมากครับเนี่ยอันนี้ดูเครื่องครับ เหมือนว่าดับพี่น้องนะดับเครื่องไปรับประทานอาหาร นี่ ซี บี ดี ครับ ซี บี ดี หนึ่ง สี่สูบเทอร์โบไดเรกนะครับอ่ะ เครื่องสวยครับ น้ำไม่ดัน เดี๋ยวพาไปดูปั๊มพี่น้องเออปิดฝาก่อน เออ โอเค คาวาซากิ เค สาม วี หกสาม Made in Japan พี่น้อง ไม่ใช่ปั๊มแดงนะครับ นี่ Japan ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ ยังกิ๊กอยู่ครับ สนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับ รถอยู่บุรีรัมย์นะพี่น้องอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ